อยากจะเลือกเพื่อไทยใจยังข้อง ภาพยังฟ้องเป็นทักษิณชินวัตร เรื่องอังเคิลก็กังขาพาข้องขัด ทั้งแจ้งชัดจริยธรรมไม่นำพา จะเลือกส้มที่จริงใจไม่ซื้อเสียง แต่ต้องเลี่ยงเพราะห่วงชาติศาสนา มัวแต่แก้รัฐธรรมนูญไม่นำพา ปวงประชายากเข็ญไม่เห็นใจ จะเลือกสีน้ำเงินก็เกินคิด เขาผูกมิตรกับทุกคนจนหวั่นไหว ดำหรือเทาไม่สนคนจัญไร ขอแค่ไหว้อนุทินก็ยินดี คงต้องเลือกประชาธิปัตย์แน่ชัดแล้ว เพราะผ่องแผ้วด้วยรักและศักดิ์ศรี วาจาสัตย์จริงใจลองอีกที เชิญน้องพี่คิดต่างได้ ไม่ว่ากัน
เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายจุรีนุ่มแก้วรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่พบปะประชาชนที่ตลาดนัดพ่อพรหมบริเวณชุมชนหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งถือว่าเป็นการลงพบปะมวลชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นครั้งแรกของนายอภิสิทธิ์หลังจากกลับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง โดยยังคงได้รับการต้อนรับจากผู้สนับสนุนจนแน่นขนัดครับ นายอภิสิทธิ์บอกว่าเชื่อว่าประชาชนกำลังรอคอยการเมืองที่มีความหวัง พร้อมชวนคนทั่วประเทศมาทำการเมืองที่สะอาดร่วมกันล้างการเงินที่ไม่สุจริตออกจากระบบเศรษฐกิจและการเมืองร่วมกันปฏิเสธทุนสีเทาครับ
ในส่วนของในส่วนของนโยบายเรื่องนี้เนี่ยเรากำลังจะช่วยเรื่องของการตรวจสอบนะครับภายในวันสองวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลที่เราไปตรวจพบมาเพื่อให้หน่วยงานต่างๆทำงานต่อได้นะครับแต่ว่าสำคัญกว่านั้นก็คือว่าเรื่องนี้ต้องต่อเนื่องไปตลอดเพราะว่าต้องล้างเรื่องของเงินที่ไม่สุจริตเนี่ยออกไปจากระบบเศรษฐกิจด้วยระบบการเมืองด้วยครับ
มันจะส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมคะ
ก็ขณะนี้ ขณะนี้เนี่ยต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าคนที่จะช่วยได้มากที่สุดคือพี่น้องประชาชนถ้าปฏิเสธทุนสีเทาเนี่ยต่อไปทุนสีเทาก็จะไม่มีความหมายทางการเมืองนะครับจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับ
ส่วนเรื่องของการเฟ้นหาตัวว่าที่ผู้สมัครนะคะนายอภิสิทธิ์บอกว่าเปิดโอกาสให้กับผู้สนใจมาสมัครได้ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะโดยพรรคมีคณะกรรมการหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาอยู่แล้วซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างคนที่มีประสบการณ์และคนรุ่นใหม่สำหรับสสที่ตัดสินใจย้ายพรรคเมื่อตัดสินใจแล้วก็แยกทางกันไปไม่ว่าจากนี้จะเน้นสร้างคนใหม่มาทดแทนได้นะคะตอนนี้กระแสตอบรับดีแต่ยังต้องทำงานอย่างหนักเพราะขณะนี้เพิ่งเริ่มทำงานไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ